นี่ค่ะอาหารเย็นวันนี้นะคะ มีกุ้งตัวใหญ่เนาะนี่กุ้งตัวใหญ่ แล้วก็มีปูค่ะปูอะไรคะปูก็อร่อย ปูม้าเนาะแจ็ค
อืมครับ
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่แล้วก็กุ้งลูกชายมาอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข เดี๋ยวจะนึ่งนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทีนี้พอเรานึ่งกุ้งนึ่งปูเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเจี๊ยบก็จะหั่นมะนาวค่ะ บีบมะนาวทำซีฟู้ดค่ะ บีบเลยค่ะมะนาวแท้ๆเลยนะคะ
อืมเห็น
มะนาวแท้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะที่ได้นะคะเราก็จะมาเตรียมเครื่องนี่จะเอาพริกนะคะใส่ไปก่อนนะ พริกขี้หนูจะ ใส่ทั้งพริกขี้หนู หรือก็ใส่พริกจินดาก็ได้นะพริกแดงก็ได้ เดี๋ยวเจี๊ยบก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ สัก ประมาณ10 กีบ10 กีบนะกระเทียมแขกนะคะแล้วก็ใส่รากผักชี2 ต้นอันนี้เดี๋ยวซอยใส่ทีหลังค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลปี๊บค่ะ เอาหวานๆนิดนึง นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ ใส่ตามเจี๊ยบเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ส่วนมะนาวเมื่อกี้3
ลูกนะแล้วก็จะใส่1 2 3 4 5 6 ช้อนเนาะ6 ช้อนพอ น้ำปลานี่ใส่ทีหลังนะคะแล้วก็จะใส่กระเทียมใส่น้ำกระเทียมด้วยนี่น้ำกระเทียมประมาณช้อนนึงค่ะแล้วก็ใส่หัวกระเทียมด้วยมันจะได้อร่อย นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะสักหัวนึงอย่างนี้ อันนี้นะคะ ใส่ไปด้วยแล้วก็ ใส่ไปเลยเนาะ อันนี้ไว้โรยค่ะไว้โรยเนาะ ใส่น้ำปลานี่ทีหลังนะคะยังไม่ต้องใส่นี่ค่ะแล้วก็จะมาปั่นนะคะ เปิดเครื่องค่ะ ไม่ต้องละเอียด ไม่ต้องละเอียดมาก พอแล้วค่ะแค่นี้พอนะคะ
ปั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่เจี๊ยบจะเอาออกมาเติมน้ำปลาเนาะนี่ เติมน้ำปลาค่ะ
สักประมาณ1 2 3 4 5 6 ช้อนนะ6 ช้อนพูนๆค่ะ แล้วเอาไปปั่นอีกนิดเดียวนะคะปั่นอีกนิดเดียวเพื่ออะไรคะเพื่อให้มันกลมกล่อม อีกนิดเดียวค่ะ หอมอย่างหอมเลย สุดยอดมากค่ะดูดิค่ะน่ากินค่ะ สองช้อนค่ะคนเลย ของแม่ของแม่ นี่ค่ะแล้วก็เอาผักชีที่เราเหลือไว้นะใส่เข้าไปใส่เข้าไปที่ใส่ไปก็มีนะคะใส่กับเครื่องแล้วก็อันนี้ใส่ไปทีหลังนี่ค่ะได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปกินกับเดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ
วันนี้นะคะเจี๊ยบกับลูกชายแจ็คจะมากินกุ้งกับปูค่ะ
<laughs>
ก็กุ้งก็ตัวใหญ่ดีเนาะนี่ ก็ซื้อมาค่ะเอามาเลี้ยงให้ลูก ได้กินเราก็ได้กินด้วยกันนะคะเดี๋ยวมากินให้อร่อยนะคะ มากินด้วยกันค่ะยังไงก็เราต้องทักทาย FC แล้วก็คนไทยทั่วไทยทั่วโลกนะลูกเนาะ
โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาเริ่มกินกันเลยนะคะ
ขอกุ้งก่อนแล้วกัน
วัชกุดเดลิ
อืม
แอดตะมินซุน วันนี้เรามีน้ำจิ้มนะคะทำเองค่ะสามสูตรสามสูตรนะคะ จะมีซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ดเนาะ แล้วก็จะมี นี่สูตรสมุนไพรค่ะก็ใส่ตะไคร้แล้วก็ ใบมะกรูดอันนี้สูตรสมุนไพรนะคะ แล้วก็จะมีสูตรดั้งเดิมค่ะสามสูตรนะคะวันนี้เราจะกินสามสูตรเลยค่ะทำเองนะคะ สุดยอดมาก ใครอยากได้สูตรนะคะดูที่เจี๊ยบทำนะคะ อร่อยมากค่ะ
ขาด
วันนี้เราก็มีสตอด้วยเนาะกินกับสตอด้วยมีพริกไทยดำด้วยเอ้ยพริกไทยสดค่ะ เรามากินกันนะคะ
อืม โอ้ยขาดหมดเลย
ขอกินปูก่อนนะ เป็นไงลูก
อร่อย
กุ้งอ่ะที่หัวมันจะมีไขมันด้วยนะลูกมันเป็นช่วงมันหนูก็แกะดูนะลูกนะค่อยๆกิน
อืม
อร่อย
ไม่ชวนจิ้ม
ช่วยน้ำจิ้มหน่อยลูก น้ำจิ้มหนูโชว์เลย
ไม่เป็นไร
แบบอร่อย อันนี้เจี๊ยบกิน อันนี้สูตรดั้งเดิมค่ะสูตรดั้งเดิมเนาะเจ๊ก็จะ อร่อยมาก มีผักนะ
นะเห็นไหม ซีฟู้ดครับ
สตอด้วยค่ะ
อืม
ผักกูด น้องเมย์เก็บมาให้ ผัดน้ำมันหอย ลวก จิ้มเป็นผักก็อร่อยค่ะ สำหรับผักกูดนะคะ
อันนี้อีกน้ำจิ้มหนึ่งนี่
จิ้มไม่ถูก น้ำจิ้มอะไรลูก
น้ำจิ้มอะไร
สมุนไพร
สมุนไพร
ทำกินเองได้ค่ะที่บ้านอร่อยอร่อยเนาะ ไปซื้อที่ร้านไทยก็มีนะแต่ว่า น้องเขาก็แนะนำว่า ไปทำกินเองสดๆอร่อย อันนี้แม่เอาสูตร นี่ค่ะ อร่อยลูก
น้ำจิ้มยังไงปู
ปลาแซลมอนลูก
ครับ
ปลาแซลมอนน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา
หกหมด หกหมด
กินในลูกไม่ต้องอายเรากินละเรากินกับเราด้วยอร่อย น้องแมวก็ดื้อนอน สลบสลาย
กินปูเอ้ยผมกินกุ้งดีกว่า
กินเลยลูก
แม่กินหัวไปนะผมไม่กิน
ฟัน แข็งแรงค่ะ
แม้แต่การหัวเหลือด้วย
อ่ะเอาหัวมาลูก
ช่วย
มาลูกชายไม่กินหัว หัวมันจะมีมันลูก
อืม
อร่อย ผมกินอย่างนี้ลูก โอ้ย ไม่เป็นไร ปลาก็ได้มาเนาะ แม่ได้มาแม่ก็ทำซุปเดี๋ยวไปให้พี่เมย์กินด้วย
อืม
ได้กินกันอร่อยอร่อย จิ้มเลยลูกเดี๋ยวชอบนะ
อืม
ไม่ว่าสมุนไพรอร่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงครับ เอา
อืมอืม
เดี๋ยวแกะให้สวย
อืม
ได้แล้วละ กุ้ง
ก็ มันดำๆนี่โหระพานะคะ โหระพา โหระพา ของดี นึ่ง อร่อย อร่อยไหมลูก
อ่า
แจ็คกินผักมั้ย
กิน กินกิน
ต้ม อันนี้ กรอบๆ
อืม
ฝีมือแม่ อร่อยทุกอย่างลูก
อืม
สตอ ลูกชายเอามา กิโลนึงได้มั้งลูกเนาะ
อืม2 กิโล
2 กิโล เฉพาะสตอมา2 กิโล แล้วเหลือก็ ไม่ต้องห่วงได้กินทุกคนคนละนิดหน่อย นะคะ เจ๊กเอาที่นั่นจานเราเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอามาเขาจะดูมาให้ ได้ดี หอมจ้ะหอมสมุนไพรจริงๆเลย โอ้ อันนี้กินสมุนไพรเข้าไป
อืมน่า หัวกุ้ง
มา นี่ต้องกินนะคะ ลูกชายไม่กินหัว แม่จะกินสมุนไพรนี่ นี่เห็นไหมหนูเอาช้อนทักอาโล ช้อนแทะเอา เนี่ยเนื้อปูทั้งนั้นอร่อยลูก รักลูกผูกจิตเปอริวิตถูกใจโบราณท่าน เดี๋ยวซื้อกุ้งอีกแบบหนึ่งมานึ่ง
อืม
นะ
ย่างก็ดีแม่ย่างก็อร่อย
ย่างอร่อยไหม
อืม
อย่างบนนั้นอร่อยไหมลูกอร่อยไหมเดี๋ยวแม่ซื้อสัก2 กล่องนะ อาทิตย์หน้า
อืม เห็นไหม
โอเคไหม
โอเค
ก็ กินมาก็พักใหญ่แล้ว <laughs> ลูกชายก็
อิ่มแล้วครับ
อิ่มไหมลูก
อิ่ม
งั้นก็ เก็บเดี๋ยวเก็บกินต่ออีกนิดนึงเนาะ วันนี้ก็คือ อยากให้ FC แล้วก็เพื่อนๆทั่วไทยทั่วโลกนะคะ เราอยู่ที่ไหนอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้เราจะมีความสุขค่ะ แล้วก็ผ่านโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะ
ครับ
นะคะลูก
ครับ อธิบาย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะ โควิดมันจะมา1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งขอให้ดูแลตัวเองอยู่บ้านเนาะ ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดอะไรมากคนเรา ขอให้อยู่ในความเป็นตัวเองนะคะแล้วชีวิตเราจะมีความสุขค่ะ งั้นก็ขอฝากคลิปนี้ติดตามด้วยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยค่ะเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหน่อยสิลูก
ขอบคุณครับ
ให้ดู